ครับผมสวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับแอป T-Lite นะครับ TT like นะครับผม เป็นแอปหาเงินอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับสายฟรีนะครับ ห้ามพลาดเลยครับแอปนี้ วันละ 8 บาทครับผม รับได้ 1 งานนะครับ งานละ 8 บาทครับผม ให้เราพอเราสมัครเสร็จนะครับ เราก็กดเข้ามาที่ แอปหรือเว็บได้เลยนะครับเรากดคำว่า ภารกิจนะครับผม ภารกิจ เราจะเขียนคำว่าสมาชิกนะครับ อันแรกนะครับ สมาชิกอันแรกนะครับ กดรับงานนะครับผม รับปุ๊บปฏิบัติสำเร็จนะครับเราก็เข้าไปตรงคำว่าบันทึกนะครับ พอเราเข้าไปบันทึกเสร็จ เราก็กดเปิดลิงก์วิดีโอครับ คลิกคำว่าเปิดลิงก์วิดีโอ โอเคครับ เรากดไลค์ กดติดตามเลยนะครับแคป โอเคครับแคปเสร็จเราก็จะไปส่งงานนะครับผม โอเคครับ เราก็จะมาส่งงานกันนะครับ กดที่คำว่าอัปโหลดรูปภาพ นะครับผม อะไรเนี่ย อัปโหลดรูปภาพ โอเคครับ คลิกไปที่รูปกล้องเลย โอเคครับ เราก็ได้มาแล้วกดบันทึก อัปโหลดเสร็จสมบูรณ์นะครับแล้วก็ส่งงาน รอผลนะครับผมรอผล จากนั้นเราก็รอผลนะครับ ถ้าเราส่งงานเสร็จสิ้น ยอดเงินเราก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่คือผมส่งงานเสร็จสิ้นแล้วนะครับเนี่ยครับ เสร็จสมบูรณ์นะครับผม8 บาทนะครับทำได้ไม่จำกัดวันนะครับผม เดี๋ยวถ้าได้ถอนก็จะมาบอกกันอีกทีนะครับผม นะครับถอน กรุณาผูกบัญชีนะครับว่าเขาให้เราผูกก่อน เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนผมผูกบัญชีเสร็จแล้วนะครับ เราจะมาดูในวิธีการถอนนะครับผม นี่นะครับหน้าต่างวิธีการถอน ข้อที่ 4 นะครับข้อกำหนดคืออะไรคือเป็นสมาชิกแพลตฟอร์มคุณสามารถถอนเงินสดได้เมื่อยอดเงินในบัญชีของคุณถึงเกณฑ์ขั้นต่ำ50 บาทนะครับผม การถอนเงินสด จะถอนฟรี 2 ครั้งต่อเดือนนะครับสมาชิกแต่ละคนจะถูกเรียกเก็บค่าธรรมเนียมการ กราบเรียนการจัดการ 5% สำหรับการถอนเงินนะครับ ฟรี 2 ครั้งต่อเดือนนะครับถอน ขั้นต่ำ50 บาท หลังจาก ครั้งที่ 2 นี้ก็จะเป็น ค่าธรรมเนียม 5% นะครับสำหรับการถอนเงิน โอเคครับ ก็ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเวลาถ้าถอนได้หรือถอนไม่ได้ผมก็จะ มารีวิวกันอีกทีนะครับผม ส่วนใครถ้าสนใจสมัครลิงก์ก็ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ ฝากกดติดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ